เอามันดูดีไปเลย
อันนั้นมันนั่นนี่ก้า ไอ้กระเป๋ามันติดก้า กระเป๋ามันติดก้า
จับใหญ่
จะถึงย่ำ50 เมตรได้ดิ
ไป
หันมันเป็นนั่นไม่ได้
อาบน้ำแล้วเนี่ย
โอ้เรียบร้อย หมดเลย อ่ะซ่อมต่อ
โอ้ย ล้างห้าไปโลขึ้นมาได้
ลุงพลมันยอมขึ้นอีกจอดหลุมดิกี้
โอ้ขี้เมียว
ไม่เฉียวไหมอย่างนะคะพี่โพลูกลุง
แค่นี้ไป สบาย
รถขำนี่หรอ
ออกกำลังก่อน
ขอจะมีรถ
โอ้เฟซแล้วกันแล้วก็โลดขึ้นมา
ไปละ
ไปละครับ
หนีแล้วเยอะคุณ
แล้วสลิงของเราจงใส่รถไปพูดแล้วไง
สั่งยู่กันละหามา
ไม่ได้ใจอ่ะ
รถกันนี้ขึ้นได้จะไรอ่ะ
ไอ้ ยา แกสอบอะไรหรอ
ลืมบอกไปว่าทางเทพ ขวาเนาะ ไปเทพ